หลังจากเราเข้าใจเรื่องส่วนกลับนะครับของตัวเศษส่วนแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่เรื่องของการหารเศษส่วนนะครับ ลักษณะของการหารเศษส่วนจะใช้เรื่องของส่วนกลับเข้ามาช่วยมาลองดูกันเลยนะครับ ว่าในโจทย์ที่เขาให้มาเป็นยังไง ข้อที่ 1 เราลอกโจทย์ไปเลยครับ 9 นะครับจำนวนนับนะครับ 9 หารด้วยเศษ1ส่วน3วิธีการทำนะครับ เราจะใช้ตัวหารนะครับ หาส่วนกลับของตัวหารนะครับ แล้วเอาไปทำการคูณตามปกติของการคูณเศษส่วนเลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น 9 ครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ แล้วก็หาส่วนกลับของเศษ1ส่วน3นั่นก็คือเศษ3ส่วน1เสร็จแล้วครับ จากนั้นเราใช้วิธีการคูณตามปกติก็จะได้อะไรครับ คูณตามปกติเลยก็คือ9คูณ3ส่วน1ได้แล้วครับ9 3 27 เป็น27ส่วน1ครับ หรือว่า27 27ส่วน1นะ หรือ27ใช่ไหม เราก็ตอบคำถามได้แล้วครับ ตอบ27นะครับมาดูข้อที่2กันครับ ข้อที่2นะครับ เศษ12โทษทีครับ ข้อที่2 12หารด้วยเศษ3ส่วน4เจอหารไม่ต้องกังวลนะครับ ให้ใช้เรื่องของส่วนกลับเข้าไปช่วยในการหาคำตอบ ก็จะกลายเป็น12ตั้ง ใช้ส่วนกลับของตัวหารนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นคูณก่อน แล้วก็ใช้ส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษ4ส่วน3เห็นไหม จาก3ส่วน4มาเป็น4ส่วน3แล้วก็จะได้12คูณ4เหมือนกับวิธีการคูณเดิมของเราครับ ตัดได้ไหมครับ ตัดได้ครับ3 1 3นะครับ3 4 12ฉะนั้นจะเหลือ4คูณ4ครับ ส่วนด้วย1ก็คืออะไรเอ่ย เท่ากับ4 4 16 16ส่วน1ครับ หรือว่า16ไม่เขียนส่วนนะ เขียนอย่างนี้ไปเลยครับ เพื่อจะได้เข้าใจชัดๆไปเลยนะครับ ตัดขั้นตอนไปด้วย โอเคครับ มาที่ข้อที่3ได้แล้วครับ ข้อที่3โจทย์เป็น3หารด้วยเศษ5ส่วน9ยังย้ำไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ3เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ3ตั้งเหมือนเดิมนะครับ3ตั้งเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนที่เครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณและตัวหารให้ใช้ส่วนกลับ นะครับ เมื่อได้ส่วนกลับแล้ว นะครับ มันกลายเป็นการคูณไปแล้วครับ ก็เอามาคูณกันได้นะครับ3คูณ9ส่วนด้วย5ได้คำตอบหรือยัง นะครับ หาผลคูณได้แล้วครับ27ส่วน5 9 3 27ส่วนด้วย5เราต้องทำอะไรอีกครับ ควรจะอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างง่ายนะครับ นั่นก็คืออันนี้จะต้องเป็นจำนวนคละนะครับ5 5 25นะครับ5 5ได้25ฉะนั้น26 27เหลืออีก2นะครับก็คือเศษ2ส่วนด้วย5ตอบคำถามข้อนี้ได้ครับ ตอบ5เศษ2ส่วน7 5เศษ2ส่วน5มาดูข้อที่4ครับ ข้อที่4โจทย์เป็น10หารด้วย เศษ6ส่วน7ง่ายๆอยู่เลยนะครับตัวเลขก็ไม่มากครับ ฉะนั้นอย่าไปกลัวจนไม่ทำนะ ยังไงก็ลองทำดูครับ10ตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน จำอย่างนี้ก็ได้นะครับ กับเศษเป็นส่วนหรือว่าส่วนกลับ ก็จะได้10คูณด้วย7หารด้วย6ตัดดีไหมตัดสัก2นะครับเหลือ3เหลือ5ครับ ก็จะเอาไปหาคำตอบได้นะครับ5 7ได้35ส่วนด้วย3นะครับ6กลายเป็น3ไปแล้วนะเพราะเราตัดมัน แล้วเราก็มาทำให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างง่ายนะครับคือจำนวนคละ31เป็น33นะ33 34 35เศษอีก2ครับ มัน ก็จะได้11เศษ2ส่วน3เอาไปตอบคำถามได้ครับ ตอบ11เศษ2ส่วน3มาข้อที่5กันเลยครับ ข้อที่5โจทย์เป็น11หารด้วยเศษ8ส่วน11นะครับ ทำยังไงนะ ตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับกับเศษนะครับกับส่วนนะครับกับเศษเป็นส่วน ฉะนั้นมันจะกลายเป็นส่วนกลับก็คือ เศษ11ส่วน8แทนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นการคูณแทนก็จะได้เป็น11คูณ11ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนด้วยอะไรที่เราเห็น ส่วนด้วย8ครับ11คูณ11ได้เท่าไหร่11คูณ11เราใช้เทคนิค นะครับแยกออกมานะครับ แล้วก็มาบวกกันได้2ใช่ไหมครับ ส่วน8 ลองหาค่า เศษส่วนอย่างง่ายสิครับให้เป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ ได้ ไปคิดมาแล้วครับ15เศษ1ส่วน8นะ8คูณ15ได้120ครับ นะก็จะเศษ1แล้วก็ส่วน8ตอบครับ15เศษ1ส่วน8มาดูข้อที่6กันครับ ข้อที่6โจทย์เป็น20หารด้วย25ส่วน24นะครับ20หารด้วย25ส่วนด้วย24ทำยังไงนะ20เหมือนเดิมเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษเป็นส่วน นะฮะก็คือส่วนกลับนะครับเรากลับเศษเป็นส่วน แล้วเราก็ จับ20ครับ กับ24มาคูณกันได้แล้วครับ แล้วก็ส่วนด้วย25นะครับเอา5ตัดได้ไหม5ตัด5 5 25 5 4 20นะครับ ก็จะได้4คูณ24ส่วนด้วย5ครับ4คูณ24ได้เท่าไหร่ ได้96ส่วนด้วย5ทำให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละนะครับ ได้5คูณ19นะครับได้95แล้วก็เศษ1ส่วน5ครับ เราตอบคำถาม สมองลื่นมันก็จะเขียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ เราก็พยายามทำซ้ำๆนะครับสมองก็จะปลอดโปร่งแล้วก็ได้คำตอบออกมาแน่นอนนะครับ ขั้นตอนวิธีมันก็ยังคงกลับมาที่เรื่องของการคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับถึงแม้จะเป็นการหารก็แล้วแต่เราจะใช้หลักการเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของการ หาส่วนกลับนะครับหรือว่าเราพูดกันตะกี้ว่ากลับเศษเป็นส่วนนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกลับเศษเป็นส่วนนั่นเอง นะครับเสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่39ครับ